อ่ะพี่ลำไยค่ะวันนี้มาโชว์ที่งาน NINEENTERTAIN Birthday เป็นไงบ้าง
ค่ะก็การตอบรับดีมากขอบคุณมากๆนะคะ เป็นการเข้ามาในเมืองถือว่าครั้งแรกค่ะ แล้วก็ได้กระแสตอบรับดีมากๆขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณนายเอ็นที่ให้โอกาสได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ
เรียกว่าวันนี้ลำไยขึ้นห้างเลย
โอ้ค่ะ
อบอุ่นไหมครับบ้านหลังนี้ต้อนรับเราเสมอ
ขอบคุณมากค่ะ คือให้การ support หนูตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าสู่วงการเลย แล้วก็จนถึงปัจจุบันขอบคุณมากๆ น่ารักมากๆเลยค่ะ support ตลอดเลย
เป็นเป็นไงบ้างแฟนมันรอลำไยเยอะมาก
อ่าฮะเราก็
ตั้งแต่เช้า
จริงเหรอ
ตั้งแต่เช้าเลย
เลย
ตั้งแต่เช้าเลย
ตีห้าห้าสิบ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเมื่อกี้ก็เสียงกรี๊ดแบบว่าทำให้เราใจฟูมากๆเลยแล้วตอนแรกก็แอบหวั่นๆเพราะไม่คิดว่าแฟนเพลงที่อยู่ในเมืองจะแบบรู้จักเราเยอะขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะวัน
เขามาถึงใช่
เรียกว่า
นี้ก็ดีใจมาก
แฟนเพลงวัยรุ่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขาเต้นเราได้ทุกเพลงรู้สึกไงบ้าง
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าเราเองอ่ะไม่ได้ไม่ได้สายแบบวัยรุ่นขนาดนั้นนะคะเราเป็นสายลูกทุ่งสายหมอลำสายแบบว่าโจ๊ะโจ๊ะม่วนๆหน้าฮ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่คิดว่าแฟนๆที่รุ่นเราคราวเดียวกันเนี่ยจะติดตามเราเยอะ
ค่ะ อ่าฮะ
เอาที่อย่างคนเกาหลีก็เต้นตามเราได้
เนี่ยดีใจมากเลยค่ะ
ใช่
ดีใจมาก
ไม่ว่าทำอะไรตอนนี้เป็นไวรัลหมดเลยสำหรับเรายังไงบ้างฮะตัวเราเอง
โอ้ดีใจใจฟูค่ะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราเองจะมาถึงจุดนี้ในวันนี้ค่ะก็ขอบคุณทุกการ
ค่ะ
support และการติดตามแล้วก็การแชร์ต่างๆขอบคุณนะคะ
ยิ่งงานเพลงเนี่ยไม่ว่าลำไยหยิบเพลงไหนมาแน่นอนว่ามันกลายเป็นไวรัลหมดเลย
อาจจะเป็นเพราะว่าเพลงที่หยิบมาเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วก็คุ้นหูกันอยู่แล้วแต่อาจจะแบบไม่ได้ฟังนานแล้วอะไรเงี้ยเป็นเพลงดังในช่วงนั้นๆพอเราเอากลับมาร้องอีกครั้งหนึ่งก็เลยทำให้ทุกคนสามารถร้องตามได้แล้วก็สนุกไปกับมันได้ง่ายมากขึ้น
ค่ะ
ถ้าเอาความม่วนใส่เข้าไปด้วยไหมหรือว่าไง
ด้วยด้วยค่ะเพราะว่าตัวเองเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้วแล้วก็วงเรา character วงก็จะเป็นแนวแบบสนุกเนี่ยค่ะพอเรานำเสนอผลงานหน้าเวทีแสดงสดมันก็เลยเป็นออกมาในแนวของเราค่ะ
อ่าฮะเราเลือกเพลงยังไงในการแบบเอาเพลงเก่าๆมาร้องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหนูเวลาว่างชอบนั่งฟังฟังไปเรื่อยๆค่ะเหมือนแบบฟังแล้วรู้สึกว่าเพลงไหนแบบมันถูกจริตเพลงไหนที่เราฟังบ่อยๆแล้วรู้สึกสนุกไปกับมันหนูก็เลยรู้สึกว่าแฟนๆน่าจะสนุกไปด้วยค่ะก็เลยลองเอามาแกะก็ลองผิดลองถูกบ้างค่ะบางครั้งก็ลองแล้วโดนบางครั้งก็ลองแล้วไม่โดนถ้าไม่โดนก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเพลงล่าสุดของแม่ไฮใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ชอบไหมอันนี้ก็เป็นเพลงที่ชอบฟังมากเพราะว่าเรารู้สึกว่า จริตเพลงมันดูน่ารักมันดูแบบมันดูแบบ อ่อยๆน่ารักอ่ะแล้วเราก็เลยเหมือนพอเราฟังแล้วฟังเรื่อยๆมันคิดภาพในหัวออกว่ามันจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองเอามาเล่นดูใช่ค่ะปรากฏว่าก็เลยแบบ
อ่า
มีการ cover กันเยอะใน TikTok
แฟนๆก็แซวว่าขอเพลงอะไรลำไยร้องได้หมดเลยคือไหทองคำซื้อครอบคลุมลิขสิทธิ์หมดแล้ว
ไหทองคำก็คือซื้อเพลงคือถ้าเราจะเล่นเพลงก็จะมีการซื้อมาบอกในห้างก่อนเวลาเราจะซื้อแต่ละทีเราก็จะซื้อยกยกแบบเหมารวมอะค่ะไม่ได้ซื้อเป็นเพลงเพราะถ้าซื้อเป็นเพลงก็แบบเผื่อบางทีเราเล่นแต่แล้วเราเปลี่ยนถ้ามันไม่โดนเราก็เลยซื้อครอบคลุมไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเลือกใช้เอาว่าจะใช้เพลงไหนว่าเวลาเราซื้อเขาก็จะมี list เพลงมาให้เราก็มาดูทีว่ามันมีเพลงไหนน่าเล่นบ้างหรือว่าเวลาให้อาจารย์ทักไปถามเนี่ยมาดูว่ามันคุ้มไหมว่าถ้าเราซื้อภาพรวมแล้วมันมีกี่เพลงที่เราจะได้เล่นหรือว่าเราไม่ได้เล่นถ้าเกิดนี้เพลงเดียวก็อาจจะไม่ได้ซื้ออะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดอะไรที่ซื้อก็อยากให้มันคุ้มเลย
แสดงว่าทุกเพลงที่ซื้อคือร้ เราเล่นได้เกือบทุกเพลงหรือว่าทุกเพลงเลย
อ่าถ้าเกิดเพลงไหนที่เล่นก็มีการติดต่อลิขสิทธิ์ค่ะ
เรียกว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของลิขสิทธิ์ตามหลังแน่นอน
อ่าไม่ไม่มีค่ะแต่ถ้าอันไหนที่หนูไม่รู้ลิขสิทธิ์อยู่ไหนถ้าเกิดมาก็ค่อยจ่ายทีหลังนะคะ
อย่างเพลงของเราล่ะพี่ลำไยตอนนี้จะมีการออกเพลงใหม่หรืออะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้มีค่ะกำลังทำอยู่นะคะแล้วก็บอกบอกอยากบอกบอกได้ไหม
เห็นว่ามีดึงนางเอกมาร่วมงานด้วย
อ๋ออ่าตอนนี้ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นอาจารย์เพิ่งโพสต์แต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องรออาจารย์ confirm อีกทีนึงเพราะว่าหนูยังอ่าไม่มั่นใจว่าจะเป็นในในส่วนไหนแต่ว่าก็อาจจะมีการร่วมงานกัน
จริงๆไปร่วมงานกันได้ยังไงอ่ะลำไย
อันนี้ยังไม่ได้คุยกับอาจารย์เลยพอดีผ่านทางอาจารย์มาเพิ่งเพิ่งทราบข่าวเมื่อเช้าเลยเหมือนกันค่ะ
อ่า เหมือนเราจะห่างหายจากการปล่อยเพลงไปพักหนึ่งถูกไหมเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยวนะคะถ้าเป็นเพลงที่ไม่ใช่เพลงโฆษณาคือหายไปนานมากแต่ว่าตอนนี้กำลังจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็ได้พี่ที่เรามั่นใจแล้วก็ติดตามผลงานพี่เขามาตลอดแล้วจริงๆเคยร่วมงานกับพี่เขาแล้วคือฝันว่าอยากให้เขาทำงานทำงานเพลงให้แล้วก็ตอนนี้กำลังเริ่มทำนะคะเดี๋ยวรอติดตามกัน
อ่า
spoil ได้ไหมเป็นแบบไหนอะไรยังไง
เป็นไหน
โจ๊กไหมหรือว่า
คนดัง
โจ๊กไหม
โจ๊ะโจ๊ะเป็นแบบโจ๊ะโจ๊ะค่ะ
แน่นอน
ม้วนๆเหมือนเดิม
มวนมวนแต่ว่าก็อาจจะแบบฉีกแนวไปจากเราสักสักหน่อยนึงอาจจะไม่ใช่สายคือพี่ที่เขาทำอาจจะไม่ใช่สายลูกทุ่งอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้แฟนๆได้ติดตามอะไรใหม่ๆกัน
ช่วงไหนอ่ะพี่ลำไยที่จะได้ฟังกัน
อ่าตอนนี้เพิ่งเริ่มทำค่ะเพิ่งเริ่มแต่งเริ่มทำดนตรีแล้วก็กำลังวางค่ะวาง reference กันว่าต้องอยากได้แบบไหนแบบไหนก็เดี๋ยวเราติดตามกันอาจจะมาไม่นานค่ะไม่นาน
ปลายก่อนปลายปีนี้เนาะ
ก่อนปลายปีนี้น่าจะทันอยู่ ถ้าถ้าถ้าไม่ก่อนปลายปีก็อาจจะต้นปี
มีเต้นตามอะไรได้ไหม
ถ้าตรงถ้าเต้นจะเต็ม
ก็จะเต็มค่ะ
มีเต้นตามอะไรได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ก็เดี๋ยวปล่อยปุ๊บฝากเต้นตามกันด้วยนะคะ
เออเดี๋ยวพี่ทำเลย
ฝากด้วยฝากด้วย
ขออยากเดตอีกเรื่องหนึ่งเรื่องบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดจะเสร็จแล้วหรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะก็ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ค่ะก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรแบบล่าช้าก็อาจจะเสร็จอ่าประมาณช่วงต้นปี
หมดไปเท่าไหร่พี่ลำไยค่ะหลังนี้
หลังนี้เหรอคะก็ทำเรื่อยๆอะค่ะก็เลยยังไม่ได้รวมก็เลยค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะ
จริงๆมันบานปลาย
บานเสร็จหรือยังพี่ลำไย
ยังยังอยู่ในงบอยู่ค่ะแต่ว่าค่อยๆกระเถิบกระเถิบทีละนิดตรงไหนที่แบบว่าเก็บมาได้ก็ค่อยๆเพิ่มเติมไป
ตอนนี้ไปแล้วห้าสิบล้าน
เออไอ้อย่าง
อุ้ยสาธุขอให้ได้จริงๆ
ถึงยังคะตอนนี้
ถึงห้าสิบไหมคะ
ยังค่ะยังค่ะแต่ว่าอยากได้นะอยากได้เข้ามาเข้ามาเงินเข้ามาเงินเข้ามา
ตอนนี้แค่สี่สิบเก้า
ว้าย
เก้าจุดห้า
ถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็น่าจะมาหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อย่างทำเลที่เราเลือกมันก็ใกล้ทะเลใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ค่ะอันนี้อยู่ลำลูกกา
อ๋อลำลูกกาอันนี้คือหลังล่าสุด
อยู่ลำลูกกาเพราะว่า หลังล่าสุดค่ะเพราะว่าตอนนี้คือที่เราอยู่จะเป็นโฮมออฟฟิศหนูก็เลยอยากได้บ้านที่แบบเป็นบ้านจริงๆแล้วก็หลังใหญ่ขึ้นเพราะว่าตอนนี้เรามีน้องหมาสามตัวอยากให้เขาวิ่งเล่นแบบแบบพื้นที่อะไรเยอะกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อ่าอ่า
ไม่ใช่เรือนหอใช่ไหมคะแบบนี้
ไม่ใช่
เออ
มีกี่หลังแล้วพี่ลำไยตอนนี้
ตอนนี้มี สี่สี่
สี่เรียนเรียนหอเป็นหลังที่ห้าเนาะ
โอ้
เอ๊
เอออัปเดตความรักหน่อย
ค่ะตอนนี้ก็ ปกติค่ะเรื่อยๆค่ะ
กี่ปีแล้วคะตอนนี้เข้าสู่ปี
ตอนนี้ค่ะแปดแปดแปดหรือเก้าไม่แน่ใจประมาณแปดเก้าปีค่ะ
แม่ แฟนแต่งมาหรือยัง
ยังค่ะเพราะว่าก็ทำงานกันด้วยเพราะตอนนี้เราก็กำลังลุยงานกันอยู่ค่ะพี่เขาก็ทำเพลงด้วยแล้วก็ช่วงนี้ก็มีเดินสายด้วย
เออ
แล้วมีการพูดคุยกันบ้างไหมลำไยมันแปดปีแล้วนะ
อ๋อคุยค่ะก็คุยปกติทุกวันเลยก็จะส่วนมากจะคุยเรื่องอ่าไม่ไม่ค่อยได้คุยเรื่องงานเท่าไหร่เพราะว่าเขาเองก็รู้ว่าเราทำงานหนักก็จะคุยเรื่องแบบจิปาถะในแต่ละวันอะไรเงี้ยมากกว่าวันนี้จะกินอะไรอะไรเงี้ยค่ะเป็นแนวนี้
คุณลำไยมองการใช้ชีวิตคู่ยังไงบ้างคะกับพี่ กับแฟนยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆก็ มองยังไงหนูคิดว่าเราแบบใช้ชีวิตกันแบบเรื่อยๆให้มีความสุขดีกว่าเนี่ยค่ะไม่ได้ยึดติดกับอะไรเลยซึ่งตัวพี่เขาก็ค่อนข้างจะชัดเจนกับเราตั้งแต่แรกว่าเออคือถ้าแบบมีอะไรคุยกันได้อันนี้มันมันดีตรงที่มีอะไรเราก็พูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เราเจออะไรมาหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรต่างๆคือคุยกันได้หมดเลยแล้วก็คือเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยปิดกั้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวเขาก็ตั้งแต่แรกก็คือจะบอกเราตั้งแต่แรกแล้วว่าคือเราคบกันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดแบบว่าวันไหนที่รู้สึกว่าแบบไม่สบายใจตรงไหนคือบอกได้เลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือคุยกันได้เลยเพราะเขาก็ค่อนข้างจะโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มองว่ากี่ปีคะปีสองปีไหมคะหรือยังไง
อะไรนะคะ
อีกนานไหมกว่า
แต่งคะ
ข่าวดี
อยาก
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะเพราะตอนนี้ก็แบบเรื่อยๆอยู่เราเองก็รู้สึกว่าคือจริงๆหนูเขามองเหมือนกันตรงที่ว่าไม่ได้สำคัญว่าจะแต่งหรือไม่แต่งคือเอาให้แบบ ระหว่างทางมันมันราบรื่นที่สุดดีกว่า
แปดปีมาไม่แทบจะไม่มีอะไรต้องปรับเลย หรือยังต้องปรับกันอีกเรื่อย
อืมจริงๆหนูว่าชีวิตคู่ทุกทุกคนอ่ะมันต้องปรับกันไปเรื่อยๆอ่ะตามกาลเวลาอย่างนี้มากกว่าถามว่าไม่มีอะไรปรับเลยไหมก็อาจจะไม่ใช่แต่เราไม่ได้มองให้มันเป็นปัญหาใหญ่มากกว่าใช่ค่ะเพราะว่าพอมีปัญหาปุ๊บเราก็คุยกันพอคุยมันเข้าใจกันมันก็เดินต่อได้
แต่ละ
มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมแปดปีที่ผ่านมามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีคุยไหมคะ
เปลี่ยนไปไหมหรอไม่นะคะก็ก็ปกติค่ะ
อ่า
ใช่
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีแบบเกินเกินมีขวางมีอะไรอย่างนี้มีรอไหม
ๆท้าทามอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อยังค่ะยังยัง
แสดงว่าก็เข้าใจทั้งสองครอบครัวก็คือมีการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเข้าใจเพราะว่า
เรื่องเวลามีปัญหา เรื่องเวลาใช่
เวลาเหรอคะ ไม่ค่อยนะคะเพราะว่าหนูกับเขาตั้งแต่แรกก็แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกแล้วค่ะคือหมายว่าตั้งแต่ตอนที่รู้จักกันตอนแรกก็แทบจะไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันเลยค่ะกว่าจะแบบว่าได้มาแบบใช้ชีวิตด้วยกันก็ผ่านไปหลายปีอยู่เหมือนกันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้ค่ะ
แต่เขาห่วงไหมบางทีเราออกแบบออกงานกันเนาะหลายๆเวทีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรหลายหลายอย่างเลย
เขาไม่พูดถึงเลย มันไม่พูดถึงเลยไม่พูดถึงเลย
ปล่อยเลยเหรอ
เราไม่ดูถึงเลยเหรอ
ไม่
แต่เราทั้งลูกทั้งอะไรเลยนะ
เออไม่พูดถึงเลยเหมือนไม่มีเหมือนไม่เห็นไปเลย
เออแล้วมีเอบ้างไหมมีเอบ้างไหม
อ้าวเอ๊ะเริ่ม
เออเรื่องเอตอนนี้เรื่องเอเหรอ
เริ่มเอ๊ะตอนนี้
เวลาเวลาเรามี เอฟ ซี แบบว่ามาแบบเฮ้ยเดินเข้ามาหาแบบ เอฟ ซี หนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบไม่มีว่าไม่มีทักไม่มีใดๆ
ค่ะ ไม่มีอะไรนะคะไม่รู้ว่าเขาดูบ้างหรือเปล่า จริงเหมือนไม่เห็น
เขาปล่อยเลยเหรอ
เหมือนไม่เล่นโซเชียล
แต่เราเปลี่ยนเลยป่ะ
เออ
อาจจะอาจจะ
เวลาไหนที่เราต้องคุยกันได้คุยกันเวลาไหน
ก็เวลาเวลาว่างค่ะแบบตื่นมาก็จะ
ตอนตอนไหนโอเค
ไม่ก็แบบตื่นมาก็จะมีการแบบว่าตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พูดคุยกันเหมือนโทรหรือว่าก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเวลาเดินทางก็คุยบ้างแบบอัปเดตในเรื่องในครอบครัวบ้างอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อ่า ตอนนี้คือชินแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่
สามารถแบบ
เราอยากให้เขาหึงบ้างไหม สักหน่อยเถอะถามหน่อยนิดนึง
เออ ฝึกให้สักหน่อยนึงอะไร
เออมีแบบอยากให้เขา
ลองไหมเป็น
เราเองก็ชินแล้วเหมือนกัน
อยากให้ มันมันเป็น feel แบบอยากให้แบบเขาแอบเบรกนะเธอเต้นเบาๆหน่อยแบบแตะเบาๆหน่อยเลยเราห่วงนะอะไรอย่างเงี้ย
เออห่วงผู้ชายที่ห่วง
เขาเข้าใจในการงานเรามากเกินไป
อ่ะสุดท้ายอยากให้พี่ลำไยอวยพร
ค่ะ
อ่ายี่สิบสองปี ไนน์เอ็นเตอร์เทนหน่อยค่ะ
ค่ะก็ครบรอบ ยี่สิบสอง ปี ไนน์เอ็นเตอร์เทนนะคะ ก็อยากให้ Nine En นะคะมอบความสุขมอบความบันเทิงให้กับแฟนๆชาวไทยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ Nine En เอ็นดูลำไยตลอดมานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ Happy Birthday ค่ะ
เอ้
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนนิดนึง